สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมีผลงานเพลงใหม่ๆ เพลงที่มีชื่อว่า บ่ได้โทรอ้อนแล้วนอนบ่หลับของพี่ไอดินอภินันท์นะครับ สำหรับวันนี้จะมาร้องเพลงเสียงสดๆให้ฟังกันนะครับ ฟังเลยแล้วกันครับ บ่ได้โทรอ้อนแล้วนอนบ่หลับนะฮะ บ่ได้โทรอ้อนแล้วนอนบ่หลับ ขอโทษนะครับ ยอมรับรบกวนบ่อยไป ตั้งแต่แลกเบอร์กัน เมื่อวันพระป่าปีกลาย กิจวัตรประจำหัวใจ คือโทรหาเธอทุกวัน ซึ่งเป็นเพราะว่าใจฮักและห่วง บวกกับความห่วง คิดมากเมื่อเราไกลกัน บ่ได้นั่งสบตา เพราะติดภาระเรื่องงาน ได้ยินเสียงคือได้รางวัล ทำงานทั้งวันบ่ลา ขอรายงานตัว กับหัวใจแก้มแดง ด้วยเสียงที่คึดฮอดแหง คุยกันวันละเวลา ส่งฮักฝากไป ห่อแรงใจกลับมา บรรเทาอาการห่วงหา ระหว่างบ่เห็นหน้า กัน บ่ได้โทรอ้อนแล้วนอนบ่หลับ อย่าโกรธนะครับ ยอมรับรบกวนบ่อยไป จำไม่ได้ละ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีสมองมันไม่ทำงานนะฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะร้องให้มันจบ สำหรับผลงานเพลงที่จบไปนะครับ มีชื่อว่า บ่ได้โทรอ้อนแล้วนอนบ่หลับ ของพี่ไอดินอภินันท์นะครับผมต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับขับร้องโดย นายพุทธินันท์ชานังนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ